ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็เป็นแนวคำพิพากษาศาลปกครองนะครับในเรื่องของกรณีที่ประชาชนเนี่ยนะครับ อยากให้ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยออกจากตำแหน่งนะครับจะมีวิธีการอย่างไรนะครับจึงจะทำให้ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยพ้นจากตำแหน่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในคำพิพากษาศาลปกครองในคลิปนี้กันนะครับ ในกรณีนี้นะครับ ผู้ฟ้องคดีก็คือผู้ใหญ่บ้านนะครับผู้ใหญ่บ้านได้ฟ้องคดีต่อนายอำเภอนะครับซึ่งเป็นผู้ถูกฟ้องคดีที่1และผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้ถูกฟ้องคดีที่2นะครับโดยสาเหตุเนี่ยนะครับก็เนื่องจากว่าราษฎรในหมู่บ้านบางส่วนเนี่ยได้มีหนังสือเข้าชื่อกันร้องขอให้นายอำเภอปลดผู้ฟ้องคดีออกจากตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านนะครับ ทีนี้เนี่ย กรณีนี้นะครับนายอำเภอก็ได้ตั้งกรรมการขึ้นมา3ฝ่ายร่วมกันตรวจสอบรายชื่อนะครับและให้ราษฎรที่มีความประสงค์จะให้ปลดผู้ฟ้องคดีเนี่ยมาแสดงตน ปรากฏว่ามีราษฎรมาแสดงตนจำนวน512คนจากจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกผู้ใหญ่บ้าน973คนนะครับ นายอำเภอจึงมีคำสั่งให้ผู้ฟ้องคดีหรือผู้ใหญ่บ้านเนี่ยพ้นจากตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านนะครับซึ่งผู้ใหญ่บ้านซึ่งเป็นผู้ฟ้องคดีเนี่ยได้ยื่นอุทธรณ์คำสั่งดังกล่าวต่อผู้ว่าราชการจังหวัดซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดวินิจฉัยแล้วก็ยกคำอุทธรณ์ของผู้ใหญ่บ้านนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ใหญ่บ้าน จึงฟ้องคดีต่อศาลปกครองนะครับขอให้เพิกถอนคำสั่งของนายอำเภอที่ให้ผู้ฟ้องคดีหรือผู้ใหญ่บ้านเนี่ยพ้นจากตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านนะครับ โดยในเรื่องนี้เนี่ยศาลได้มีแนวคำพิพากษานะครับเป็นคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่อ 129/2561 นะครับว่า เมื่อมีราษฎรเนี่ยได้เข้าชื่อกันร้องขอให้นายอำเภอพิจารณาและมีคำสั่งให้ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยพ้นจากตำแหน่งโดยทำเป็นหนังสือระบุชื่อที่อยู่หมายเลขประจำตัวประชาชนพร้อมกับแนบสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนมาด้วยถึงแม้จะไม่มีการระบุอายุของผู้เข้าชื่อก็สามารถตรวจสอบอายุของผู้เข้าชื่อได้นะครับ การทำหนังสือเข้าชื่อขอให้ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยพ้นจากตำแหน่งดังกล่าวจึงเป็นการดำเนินการตามหลักเกณฑ์และวิธีดำเนินการในการเข้าชื่อที่กำหนดในหนังสือกระทรวงมหาดไทยที่มท 0310.2/7974 ลงวันที่8สิงหาคม 2551 ที่ให้เทียบเคียงใช้วิธีการเข้าชื่อตามมาตรา 61 แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพ.ศ. 2542 แล้ว ดังนั้นเนี่ยเมื่อนายอำเภอได้รับรายชื่อดังกล่าวและได้ตรวจสอบแล้วเห็นว่าบุคคลในหมู่บ้านที่รวมกันเข้าชื่อเป็นผู้มีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามตามมาตรา 11 แห่งพระราชบัญญัติลักษณะปกครองท้องที่พุทธศักราช 2457 และมีจำนวนไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของราษฎรผู้มีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามนะครับนายอำเภอย่อมมีอำนาจสั่งให้ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยพ้นจากตำแหน่งได้นะครับ